สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่วัดพระศรีสรรเพชญ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณ หากมองจากมุมสูง จะเห็นเจดีย์ทรงลังกาจำนวนสามองค์ ที่วางตัวเรียงยาวตลอด สวยงามมาก สร้างขึ้นราวปีพศ สองพันสามสิบห้า ติดตามได้จาก วี ที อาร์ มรดกโลกทางวัฒนธรรมในบริบทพระพุทธศาสนา
วัดพระศรีสรรเพชญ์หนึ่งในมรดกโลกล้ำค่าของชาติ อดีตวัดหลวงประจำพระราชวัง ในรูปแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยา ปัจจุบันยังคงปรากฏหลักฐานให้ลูกหลานได้ชมความงดงามเสมือนย้อนเวลาไปสู่อดีต ในยุครุ่งเรือง เมื่อครั้งที่อยุธยาเคยเป็นราชธานี ตั้งอยู่ในเกาะเมือง เขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา แต่เดิมเป็นพระราชมณเฑียรที่ประทับของพระเจ้าอู่ทอง ต่อมาในสมัยพระบรมไตรโลกนาถทรงโปรดให้สร้างพระราชมณเฑียรขึ้นใหม่ ริมแม่น้ำลพบุรี จึงทรงยกพื้นที่พระราชวังเดิมให้เป็นเขตพุทธาวาส แล้วสร้างเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์ในปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ เพื่อประกอบพระราชพิธีทางศาสนา และพิธีสำคัญต่างๆของบ้านเมือง โดยเฉพาะพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา จึงเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา จุดเด่นที่น่าสนใจสำคัญคือ เจดีย์ทรงลังกาแบบอยุธยาสามองค์ เจดีย์องค์แรกทางด้านทิศตะวันออก บรรจุพระบรมอัฐิ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชบิดา เจดีย์องค์กลางบรรจุพระบรมอัฐิ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม พระบรมเชษฐาเจดีย์ทางด้านทิศตะวันตก บรรจุพระบรมอัฐิ สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง สร้างขึ้นโดยพระบรมราชาธิราชที่สี่ เจดีย์ทั้งสามองค์ถือว่าอยู่ในสภาพดี โดยได้รับการบูรณะในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นศิลปะโบราณที่มีเอกลักษณ์ ดูมีมนต์เสน่ห์สวยงามยิ่งนัก อีกหนึ่งแห่งความยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรมนั่นคือ วิหารหลวง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบสอง เพื่อประดิษฐานพระศรีสรรเพชญ์ ในคราวเสียกรุงครั้งที่สอง วิหารหลวงถูกเผาทำลาย จนเหลือแต่เพียงซากปรักหักพัง บนองค์พระศรีสรรเพชญ์ถูกลอกทองออกไปหมด เหลือแต่ทองสำริดซึ่งเป็นแกนใน ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญชิ้นส่วนชำรุดของพระประธานองค์นี้ลงมากรุงเทพ แต่ยากที่จะประติสังขรณ์ได้ จึงอัญเชิญเข้าบรรจุไว้ในพระเจดีย์ศรีสรรเพชญดายาน ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดพระศรีสรรเพชญ์ปัจจุบันแม้ว่าจะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังคงปรากฏร่องรอยของความวิจิตรงดงามอลังการ เห็นได้จากมุมสูงจะเป็นรูปแบบท้องพระโรงในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของราชธานี พระมหาปราสาทเปรียบเสมือนชั้นดาวดึงส์ พระเจดีย์เปรียบเสมือนพระจุฬามณีเจดีย์ที่ได้สะท้อนถึงคำสอนเรื่องกรรม การกระทำคือการไม่ทำความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส แล้วความดีจะนำพาให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีความสุขตามคติจักรวาลวิทยา